Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม บังหมานเหมือนเดิมวันนี้มาในรอบสายๆหน่อยนะครับผม มาเรามาทุน สี่ร้อยบาทนะครับเลทห้าบาทไปไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเพื่อนๆเรามาลุ้นไปด้วยกันเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีโปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มา ป้าบ เราจะไปถึงไหนครับวันนี้ เรากลับมาถลุงอีกรอบครับเพื่อนๆ เราจะได้ดื้อดื้อดื้อดึงกับเขาหรือเปล่า มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม บังยังอยู่กับค่าย slotxo เช่นเคยนะครับผม อ้าวคืออะไรครับเพื่อนๆ แบบนี้ก็สวยดีครับ ก็สวยดีครับ มา สดเช่นเคยครับผมเพื่อนๆ ได้คือได้เสียคือเสียครับผมสไตล์บางเอง โหนิดเดียวเพื่อนๆ เสียวซีด ป้าบ เราอยู่กับแปะแมวเช่นเคยครับผม วัยรุ่นทุนน้อย ไม่หวือหวาครับผม ทุนน้อยๆก็เสียวได้ครับผมใครจะรู้ มา วันนี้ฟ้าแจ่มใส ดื้อดื้อดื้อดึงกันไปครับผม ป้าบ มาหน่อยลูกพี่ อืมแบบนี้ก็สวยดีครับ ก็สวยดีครับ ป้าบ มา ดื้อดื้อดื้อดึงครับผม เราจะถึงฝันหรือเปล่า เรามาลุ้นไปด้วยกันครับเพื่อนๆ เราจะได้เข้าไหมวันนี้ ป้าบ เงียบจังครับผมลูกพี่ มาหน่อยมาหน่อย ไป ปึ๊บ ถ้าเงียบๆแบบนี้ขอออโต้เหมือนเดิมนะครับผม เทคนิคส่วนบุคคลนะครับ สำหรับเฮียก็ประมาณเนี้ย ถ้าเหมือนเงียบๆหน่อยแล้วก็ทำให้มันเหมือนแบบ คืนระบบนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยครับ เราต้องมีแบบโกงบ้างครับผม เทคนิคโกง นั่นไง เกือบ ไป เฮ้ย มาหน่อย โอ้โห ก็ยังดี ป้าบ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม หมานคนเดิม มา สุดจัดประหลัดบอกหรือเปล่า โอ้โห เสียวซีด เสียวซีด จะให้เฮียทำเกมอะไรก็ปักหมุดไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอนะครับ มาหน่อย มาหน่อย ปั๊บ โอ้โห เย็ดเป็ก ได้แค่เสียวครับเพื่อนๆ ซีดซาดซีดซาดเลย มา จะเป็นยังไง เงียบจังครับผมลูกเป้ ไม่อยากลดเหรียญครับเพื่อนๆ ถ้าลดปุ๊บเนี่ยส่วนมากมันจะมาเพื่อนๆ <laughs> สไตล์เฮียเป็นแบบนี้ เคยลดแล้ววันนั้นแม่งมาชิบหายจริงๆเหรอ บอกเลยว่าเสียดายเพื่อนๆ เสียดายมาก ป้าบ เข้ามา พอมันจะเข้ามันก็เข้าง่ายๆนะเพื่อน ถ้ายากก็คือยากเหมือนกัน โรมาพักไว้ก่อนครับผม นานๆไปถลุงที ปราบ จะไปถึงไหนหรือเปล่าดื้อดื้อดื้อดึงเรา เราจะได้ดื้อดื้อดื้อดึงหรือเปล่าครับผม มา ไป ได้แค่ตึงตึงอยู่นั่นแหละ ไม่ได้สักทีลูกพี่ มาหน่อยมาหน่อย จะได้เข้าอะไรหรือเปล่า ป้าบ ไปต่อครับเพื่อนๆ มา มา มาให้หน่อยครับผมลูกพี่ มา เราจะได้ลุ้นไปหรือเปล่าครับผม บ้าบ ไปครับเพื่อนๆ เราจะถึงฝันไหม สักครั้งหน่อยลูกพี่สักครั้งหน่อย ไปครับเพื่อนๆ ดื้อดื้อดื้อดึงเราจะเป็นยังไง ไปครับ ไปครับ ทำไมมันเงียบจังเนาะ เรามาถลุงไปหลายครั้งหรือเปล่า ไปต่อครับ แมว ป้าบ สงสัยไม่ชอบเบ็ดเยอะครับ น่าจะชอบเบ็ดต่ำๆหรือเปล่า มา ไป ใส่อย่างเดียวครับผมจังหวะนี้ หัวก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเพื่อนๆ ไป อืม มาทีละสามตัวหน่อยดิลูกเบี้ย ไป เงียบ เอา มาแล้วเพื่อนๆ มา ทุนสี่ร้อยเรา เราจะไป ได้ทุนคืนหรือเปล่า มาลุ้นไปด้วยกันครับผมเพื่อนๆ ป๊าบ มา ไปต่อเพื่อน จะถึงทุนหรือเปล่า หรือจะไม่รอด เอา มีวืดด้วยเพื่อนๆ เฮียไม่เคยเจอวืดสักทีนะ แต่เมื่อกี้เจอวืดไปสองครั้ง มา เย็ดเค มีวืดด้วย ขอให้ได้เข้าครับผมเพื่อนๆ จะน้อยจะมากก็ยังดี มาเลยสองครั้งสุดท้ายครับผม สุดท้ายขอโอโอหน่อยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ จบที่สองร้อย แปดสิบ มาอีกสักหน่อย เกือบ มีอีกรอบเพื่อนๆนิดเดียวเย็ดเค ว่าจะดื้อดื้อดื้อดึงหน่อย มา ทุนคืนก็ยังดีมาจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ป้าบ อย่างเยอะเย็ดเค หกเอง มาไปต่อเพื่อนๆ อืม ป้าบ เห็นเขาบอกว่าจังหวะเข้าแล้วทีนี้มันจะมีการดูดกลับอะไรประมาณนี้ครับจากเห็น ทุกๆคนที่เขาทำกันนะครับแต่ผมเคยสวนกระแสแล้วครับก็ก็ก็ยังได้อยู่นะครับผม ยังยังได้อยู่ครับ มา ลดหน่อยเผื่ออร่อย มา ป้าบ สงสัยไม่ชอบเบ็ดเยอะ มา มา ถ้าไปต่อไม่ไหวแล้วก็ เหมือนเดิมครับผม เสียคือพอครับผมเล่นเกมใหม่ครับ นานๆค่อยกลับมาที เหลืออีกประมาณสัก สามครั้งหรือเปล่า มา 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 เรียบร้อยครับเพื่อนๆเฮียขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ